เมื่อเช้าโทรไปหาผู้กองที่เป็นร้อยเวร ที่เป็นผู้ออกหมายเรียกที่ชัยนาทนะคะ ผู้กองน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับใครคะ ใช่ผู้กองจุดๆๆหรือเปล่า ดิฉันชื่อแม่ชมพู่ค่ะ ที่ได้หมายเรียกพยานที่ให้ไปที่ชัยนาทนะคะ อ๋อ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 ครับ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  เอ่อ แม่น้องชมพู่นะครับ พอดีได้ส่งประเด็นสอบไปให้ที่กกตูมแล้วนะครับ ไม่ต้องเดินทางนะ ว้าว <laughs> ขอบคุณค่ะ หนูขับรถไม่เก่ง หนูขับรถไม่เก่งค่ะ หนูขับรถไม่ไหวหรอก หนูไปไกลไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กำลังจะโทรมาบอกว่าขอเลื่อนได้ไหม เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงเนี้ย หนูมีธุระต้องขึ้นศาลที่มุกดาหารค่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเดินทาง หูเสียงโคตรหล่อ <laughs> กูเป็นประชาชนอะ เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยใจแทน
ไหนใครรอฟังเรื่องอะไร ไปนอนก่อน ไปนอนก่อนตอนเนี้ย เงินจะเข้า เงินจะเข้า มีความสุข <laughs> ขอบคุณค่ะ ตื่นเช้ามารับทรัพย์ รับทรัพย์ <laughs> สิบผืนเจ็ดพันห้าเลย <laughs> ใครจะว่าบ้าก็ช่าง บ้าก็บ้าสิวะ น้องแสมหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ เจ็ดพันห้านะคะ ไม่ได้ตักขี้งัวนะ <laughs> ผ้าฉันแต่ละผืนนี่นะ ผืนนี้เรียกว่าลายดอกพิกุล ลายพิกุล ลายนาค ลายบั้งไฟ ลายผีเสื้อ ผ้าของฉันแต่ละผืน ชื่อลายผ้าเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาด้วยความรัก ด้วยความเสน่หานะคะ ชื่อลายผ้าแต่ละลาย มันมีความหมายที่แบบว่า มันคือความผูกพัน มันคือความดีงามนะ ลายดอกพิกุล ลายผีเสื้อ ลายช้าง ลายนกยูง แต่ละลาย ขับรถก่อน ขับรถดีๆเจ้านัท แต่ละลายถูกตั้งชื่อขึ้นมาด้วยความรัก ไม่ได้ถูกตั้งชื่อขึ้นมาด้วยความเกลียดชังนะ วัวชื่ออีสำลี ควายชื่ออีดำแจ๊ะ <laughs> เวลาจะตีทีนี่นะ เลี้ยงดีๆนะ วัวที่ชื่ออีสำลี ควายที่ชื่ออีดำแจ๊ะ พวกมึงจะไม่ตีมันเลยใช่ไหม พวกมึงจะไม่ตีมันเลย เพราะว่ามันคือทรัพย์สินนะ มันคือทรัพย์สิน ระวังนะ มันไม่ขี้ออกให้ขายนะ แล้ววัวกับควายนี่มีที่ไหนบ้างที่เขาเลี้ยงวัวคู่กับควายแล้ว คือวัวกับควายเนี่ย การใช้ชีวิตการกินหญ้าในสนามมันไม่เหมือนกัน ไอ้เรื่องหมายไว้ก่อนนะ การใช้ชีวิตของวัวกับควายเวลาเราเลี้ยงเนี่ยควายมันเดินช้าแล้ววัวมันเดินไววัวมันจะเล็มๆกัดๆแล้วมันเดิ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 นไปด้วยแต่อีควายนี่มันจะอยู่ที่เดิมเวลามึงเลี้ยงทั้งวัวมึงเลี้ยงทั้งควายแล้วเวลามึงเอาออกไปปล่อยทุ่งมึงจะได้รู้ว่าควายกับวัวมันคนละระดับกันนะเว้ยการเดินนะเว้ยเออ เคยเลี้ยงมาแล้วซื้อวัวไปให้เมียช่างวาเลี้ยงเมียช่างวาเอาปลายเชือกผูกด้วยกันเลยถ้าวัวมันจะไปมันก็ต้องลากควายไปด้วย <laughs> บอกเลยค่ะวัวกับควายมันใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความต่างระดับทำให้เลี้ยงยากกูจะบอกให้มึงต้องเอาไว้ในคอกแล้วก็หาหญ้ามาให้มันกินลูกเดียวพี่เจตีนสวัสดีค่ะ วันนี้ขายผ้าได้เจ็ดพันค่อยๆทำไปนะกล้วยนะมันจะจมทุนสักหน่อยเพราะว่าพี่เขาสั่งผ้าไว้ประมาณสี่ห้าวันแล้วสั่งผ้าคลุมไหล่ไว้สิบผืนสั่งไว้สี่ห้าวันแล้วมันจะจมทุนสักหน่อยวันนี้ก็ เจ็ดพันห้านะมาแบบไม่ได้นัดหมาย <laughs> กลับมาที่ชัยนาทค่ะ เมื่อเช้าโทรไปหาผู้กองที่เป็นร้อยเวร ที่เป็นผู้ออกหมายเรียกที่ชัยนาทนะคะ ผู้กองน่ารักมากเลย สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับใครคะใช่ผู้กองจุดๆๆหรือเปล่า ดิฉันชื่อแม่ชมพู่ค่ะที่ได้หมายเรียกพยานที่ให้ไปที่ชัยนาทนะคะ อ๋อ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 ครับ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  เอ่อแม่น้องชมพู่นะครับพอดีได้ส่งประเด็นสอบไปให้ที่กกตูมแล้วนะครับไม่ต้องเดินทางนะ ว้าว <laughs> ขอบคุณค่ะหนูขับรถไม่เก่ง หนูขับรถไม่เก่งค่ะหนูขับรถไม่ไหวหรอกหนูไปไกลไม่ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกำลังจะโทรมาบอกว่าขอเลื่อนได้ไหมเพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงเนี้ยหนูมีธุระต้องขึ้นศาลที่มุกดาหารค่ะไม่เป็นไรครับไม่ต้องเดินทางหูเสียงโคตรหล่อ <laughs> กูเป็นประชาชนอะเออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ขับรถยี่สิบนาทีถึงสิบห้ากิโลใกล้ๆอ่ะจะไปเจอกับสารวัตรแถวนี้เองอืม <laughs> ยิ้มเฉยๆได้ไหมแบบไม่พูดอะไร ว่าจะโทรมาขอเลื่อนอ่ะว่าจะโทรมาขอเลื่อน <laughs> โชคดีนะที่ตำรวจ เขาเอื้อประโยชน์ให้ประชาชนที่แบบว่าไม่ใช่เอื้อประโยชน์เขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อให้ประชาชนใช้สิทธิ์นะเอออะไรแบบนี้พูดไม่เป็นพูดภาษากฎหมายไม่เป็นถูกพี่อัญชนาว้าไม่ได้เจอพี่ถ้าหนูไปที่ชัยนาทอ่ะ หนูจะต้องไม่ไปที่โรงพักหนูจะตั้งใจไปหาพี่เลยเชื่อไหม ถ้าหนูได้ไปชัยนาทหนูจะไม่ไปที่โรงพักหนูจะตั้งใจไปหาพี่เลยค่ะพี่อัญชนาดีไหมดีไหม <laughs> ปาเนต้าสวัสดีค่ะถ้าฉันจะไปที่ชัยนาทฉันจะไปหาพี่มาดามเลยมาดามอัญชนา นะ ขอบคุณพี่ที่พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะคอยพร้อมที่จะดูแลหนูนะพี่มาดามอัญชนานะคะที่คุยกับแม่สาววันนั้นนะถ้าไปฉันจะไม่ไปที่โรงพักฉันจะไปหาพี่ เอฟ ซี <laughs> ไม่ไปก็ได้สวนนก <laughs> วันนี้มันวันที่สิบเก้าแล้วอะ ถ้ายังไงยังไงถ้าจะต้องเดินทางฉันก็ต้องเตรียมผ้าเตรียมกระเป๋าเตรียมอะไรสารพัดนะฉันต้องเตรียมตั้งแต่วันนี้เพราะฉันขับรถไม่เก่งฉันขับรถช้าวันนี้นะวันนี้ทั้งวันฉันอาจจะแบบกระดึบกระดึบไปถึงขอนแก่นพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบจากขอนแก่นกระดึบกระดึบกระดึบไปถึงไหนอะพี่ชาญลพบุรีเหรอพี่ทริปสวนนกของฉันโธ่พี่พี่ก็ไม่เคยเป็นห่วงหนูเลย พี่ชาญนี่เป็นคนที่หนูแชร์พี่ชาญก่อนนะคะทุกคนพี่ชาญเป็นคนที่บอก ดำมาทางนี้ไปทางนี้ทางนี้จะเจอเขื่อนนะจอดเล่นตรงนี้จอดเที่ยวจอดเช็คอินจอดอะไรตรงนี้ดำขยับมาอีกเดี๋ยวมีร้านกาแฟนะดำมาตรงนี้เขา มีกางเต็นท์กันได้มีอะไรกันได้พี่หนูไม่ได้ไปเที่ยวหนูโดนหมาย แล้วก็ไปบอกทางว่าให้ไปตรงนั้นตรงนี้ให้แวะเที่ยวตรงนั้นแวะเที่ยวตรงนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไม่จะเครียดกันไม่เครียดเลยไม่ได้สงสารน้องเลย พี่ปีโป้สวัสดีค่ะบอกว่าให้ไปทางนี้แล้วแวะเที่ยวตรงนั้นบอกให้ไปทางนั้นแล้วแวะเที่ยวตรงนี้บอกไปตรงนี้แล้วแวะเที่ยวนั่นแล้วแวะเที่ยวนี่ปะโถตำรวจจะจับหัวอยู่ไม่รู้กี่ชั่วโมงเนี่ย แล้วบอกบอกเที่ยวบอกร้านกาแฟบอกนั่นบอกนี่อยู่ ตำรวจจะจับอยู่ ไม่ได้สงสารไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้เป็นห่วงเลย ให้เที่ยวอย่างเดียว เราก็เชื่อคนง่ายซะด้วยไปทางไหนดีพี่ถ้าไปทางนี้มันใกล้หรือมันไกลจะมีเวลาถ้าเกิดไปทางนี้แล้วแวะสี่จุดตามที่พี่บอกเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่หนูจะเดินทางตั้งแต่วันที่สิบแปด <laughs> สวัสดีค่ะทุกๆคน น้องแสมถือว่าเป็นข่าวดีเอาข่าวกล้วยไหมเอาข่าวหวายไหม ข่าวกล้วยข่าวหวาย เออข่าวกล้วยข่าวหวายก็ เนี่ยแหละ ต้องมานั่งอยู่นี่แหละ เอาเอาเอา เออข่าวกล้วยข่าวหวายเอาไว้ก่อนมันเป็นอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจมากนะเอาข่าวช่างวาก่อนแล้วกัน เมื่อเช้าอ่ะตื่นเช้ามาไลน์เด้งตึ้ง ไอเราก็นึกว่าใครโทรใครเด้งมานึกว่าไลน์ใครเด้งมาร้านวัสดุก่อสร้าง ช่างวาไปสั่งวัสดุก่อสร้างอีกแล้วไม่ไม่ถามเลยมีเงินอยู่เจ็ดพันสี่ช่างวาไป สั่งวัสดุหกพันห้า ไอ้เพื่อนน้อยเวร <laughs> มันไม่ถามกูเลย <laughs> ไปสั่งวัสดุหกพันห้า ค่าวัสดุเจ็ดเอ้ยมีตังอยู่เจ็ดพันสี่ไปสั่งอันนั้นหกพันห้าแต่ว่านะในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่พี่ก็จะจ่ายตังค่าผ้าเจ็ดพันห้า ลาลาลา เฮ้ยมึงก็เป็นซะอย่างเงี้ย <laughs> พี่หวานใจสวัสดีค่ะ เด็กน้อยสารพี เฮ้ย เอาเจ้านัดไหนบอกขับรถ ขับรถแล้วมาพิมพ์ได้ ฮะอย่าพูดเรื่องป่าหวายอืมโอเคโอเคสรุปว่าเรื่องป่าหวายแม่สายังมานั่งทำหน้าเป็นแลนตรงนี้ได้อยู่นะพี่สมชายสวัสดีค่ะไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงเมื่อวานรู้ว่าทุกคนเป็นห่วงแม่สามาก แต่ว่าด้วยความที่ ให้ปากคำหลายชั่วโมงอะนะก็คือตั้งแต่บ่ายสองจนสี่โมงกว่าแล้วก็ไปลงพื้นที่ด้วยนะอยากพิมพ์หมู่เจ้านัด <laughs> แม่ก็เป็นเหมือนกันเวลาขับรถบางทีก็ไปเจออะไรมันๆก็จอดเหมือนกันนะ ช่างวาคือช่างที่รู้ใจเปล่า มันเป็นช่างที่ไม่รู้อะไรเลย คิดอยากจะสั่งเหล็กมันก็สั่งคิดอยากจะสั่งอะไรมันก็สั่งมันไม่ได้ถามเรื่องว่าเรามีตังค์หรือเปล่า เออถ้าอย่างมากเราบอกว่ากูยังไม่มีเงินมึงสั่งทำไมนักหนามันก็บอกว่าเออร้านวัสดุก็เพื่อนกันติดไว้ก่อนก็ได้ ติดไปถึงชาติไหนวะถ้าเกิดว่าติดไว้แล้วเราเอาวัสดุเขาไปใช้เอาอิฐเอาหินเอาทรายเขาไปใช้แล้วทีเนี้ยเกิดเราไม่มีจ่ายเขาไม่มาทุบเอาคืนหรอ พี่ประสบการณ์สวัสดีค่ะเออ สั่งไม่ถามสุขภาพเราสักคำเลย <laughs> แต่ก็จ่ายไปแล้วเหลืออยู่ หกพันห้าร้อย ลบ เจ็ดพันสี่ร้อย เหลืออยู่เหลืออยู่เก้าร้อย เมื่อวาน กำลังจะโอนตังไปให้หลานพี่แนนพี่แนนฝากตังมาฝากตังมาให้ช่างฝากตังมาจ่ายค่าผ้าค่าอะไรอะนะทีนี้มันก็จะมีเหลือตังเศษอยู่มีเหลือเศษอยู่เหลืออยู่พี่แนนบอกว่า เอ้ยฝากโอนไปให้หลานที่นู่นหน่อยที่บ้านหน่อยกำลังจะจิ้มโอนสายเข้าเจ้าหน้าที่มานะมาถึงแล้วน้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาไปทางนั้นไปทางนั้นหรือไปทางนี้บ้านอยู่ไหนนี่นั่นนั่นอ๋อจบข่าวเลยค่ะไอ้ที่จิ้มกดคัดลอกหมายเลขบัญชีของหลานพี่แนนค้างอยู่ตรงนั้นน่ะ ฮะ อะไรคะอารี เอฟ ซี ใจดีมีมากเขาคงออกให้นะ ออกอะไรอะคะ อย่าลบอาอย่าลบอารีนะ อารีคะ ใจดีมีมากอ๋อออกค่าออกค่าวัสดุเหรอ อีกล้วยมีจ่ายค่ะ เอฟ ซี ใจดีก็มีค่ะขอบอกนะ เอฟ ซี ใจดีก็มีอีกล้วยมีจ่ายแล้ว เอฟ ซี ของอีกล้วยเน้นที่จะช่วยอุดหนุนสนับสนุนการซื้อของเพื่อที่จะให้อีกล้วยเอาเงินไปจ่ายค่ะเขาอยากให้เราภูมิใจ เอฟ ซี อีกล้วยเป็นแบบนี้ขอบอกนะไม่ใช่ เอฟ ซี ที่แบบโอ๊ยอยากได้รูปงูสิง โอนมาปั้นหน่อย <laughs> พี่สมชายพี่สมชายพี่แนนน้องแสมแม่อยากได้งูสิงสักตัวส่งตังมาให้ปั้นหน่อยเร็วต้องซื้อปูนประมาณ สามพัน กระสอบอะ แม่นะเมื่อก่อนก็เรียนศิลปะนะเว้ยว่าอย่างนี้นะ เรียนศิลปะเรียนปั้นงูปั้นอะไรนี่นะดินน้ำมันนี่เคยปั้นงูมาแล้วนะคนระดับนี้เรียนศิลปะสามปีครูสอนปั้นงูครูสอนปั้นนู่นปั้นนั่นปั้นนี่ประติมากรรมอ่ะเออ แหมแต่เรื่องทำบ้านนี่บอกเลยว่า เอฟ ซี สานี่นะ เอฟ ซี กล้วยนี่ พร้อมที่จะสนับสนุนให้กำลังใจให้ความภูมิใจอีกล้วยเต็มที่ว่ามึงหาเงินได้เองกล้วยพี่แนนนี่เหมากระโปรงไปสิบตัว นะสิบตัวตัวละเก้าร้อยเก้าสิบเอาไปเลยหมื่นหนึ่ง เออ เอาเงินให้แบบนี้ค่ะให้มึงภูมิใจว่าเนี่ยเงินมึงหา <laughs> พี่แนนแกซื้อกระโปรงพี่แนนพี่เมย์พี่ๆหลายๆคนเขาช่วยซื้อของเพื่อที่จะให้กล้วยมันภูมิใจว่าเนี่ยเงินมึงหาไม่ใช่เงินที่พี่ให้ ก็ภูมิใจแบบนี้ไม่ใช่ซื้อปูนส่งมาให้แล้วไอ้กล้วยมึงไปปั้นงูสิงไปมึงไปปั้นงูสิงเลยมึงมึงอะ บ้าบอคอแตก ฮะชอบปั้นน้ำเป็นตัวพี่สี่ห้า ไม่หรอกถ้าปั้นจะปั้นงูสิงนะ ส่งตังซื้อปูนมาผมก็อยากช่วยแต่ไม่มีกำลังแต่มีกำลังใจไงพี่สมชายขึ้นจอมาปุ๊บเห็นชื่อพี่เห็นชื่อพี่ๆหลายๆคนหนูก็มีกำลังใจแล้ว เอฟ ซี หลายคนก็ไม่ได้มีตังค์อะเนาะแม่สาก็เหมือนกันไม่ได้เคยโอนตังไปช่วยใครๆในนี้เท่าไหร่ ก็ตามประเด็นตามวันที่เรามีเหตุต้องใช้เงินก็ค่อยว่ากันอีกที